ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆชาวเกมเมอร์คนนะครับ วันนี้ ผม ไม่ได้มาสอนโหลด เกมหรือสอนให้เกม หรือโปรเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับ วันนี้จะมาเพื่ออย่างเดียวครับก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับขออภัยครับ ขออภัยครับไม่ใช่นะครับ จะมาสอนอย่างเดียวเลยก็คือ นี่ครับ King Root ครับวันนี้ ก็คือว่าจะมาสอน Root นั่นเอง เดี๋ยว Link Download ผมจะให้ไว้ด้านล่างนะครับ ผมจะมาสอนวิธีโหลดนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณต้องเข้าไปเว็บ คุณเข้าไปลิงก์ที่ผมให้ด้านล่างนี่แหละ มันก็จะขึ้นมาหน้าของ โฟร์แชร์บน เว็บหรือเบราว์เซอร์ของคุณนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยครับ รอสักครู่ครับเพราะว่าเน็ตผมช้าไปหน่อยครับ เน็ตช้าเน็ตช้า มาแล้วครับ นี่ครับมันจะมาแล้ว มันจะมี การดาวน์โหลดให้คุณเลือกสองทางเลือกก็คือ ดาวน์โหลดแบบพรีเมียมดาวน์โหลด คุณจะไม่ได้รอ เวลานานครับคุณจะดาวน์โหลดไปเลยแต่คุณต้องทำอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ แต่ ผมส่วนมากผมชอบดาวน์โหลดฟรีครับยี่สิบวิครับ ก็รอไม่นาน รอไม่นานนะครับยี่สิบวิ คุณก็รอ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  คุณก็รอให้มัน ถึงศูนย์ปุ๊บมันก็จะ ลิงก์ไฟล์ดาวน์โหลดให้คุณเองอัตโนมัติเลยครับ นี่ครับ King Root นี่ครับ ผมดาวน์โหลดมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วครั้งหนึ่ง ผมจะไม่ขอดาวน์โหลดอีกแล้วกันนะครับ แป๊บนึงครับ ช้าช้าช้า น้องเคยโทรศัพท์ช้าหรือเปล่า อยากนอนจังเลย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณก็กด ติดตั้งได้เลยนะครับ ตั้งมาแล้วมันก็จะขึ้น เป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับทีแรก รูปแบบนี้ก่อนทีแรกครับ คุณก็ คลิกกดเข้าไป เป็น iris แปดศูนย์ศูนย์ ของผมนะครับ iris แปดศูนย์ศูนย์ นี่ครับพอ root แล้วมันก็จะเขียน root แล้วก็ ตัวภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ เข้ามาขีดถูก แบบนี้มันแสดงว่ามัน root แล้วนะครับ พอ เราทำการ root เสร็จแล้ว เอ่อ พอมันจะ root เสร็จแล้วการ root ใช้เวลานานครับเครื่องของผมมัน root แล้วมันเลยเร็วครับ ไม่นานเท่าไหร่ นี่ครับมัน มันก็จะขึ้นเป็นแอปนี้ขึ้นมาครับ เพื่อแสดงให้บอกว่า มีแอปไหนบนเครื่องเราที่ ทำการ root แล้วครับ นี่ครับนี่เป็น Screen Recorder ครับถ้าแอปไหน root แล้วมันก็จะขึ้นว่า อัน allow อัน ขึ้น allow ครับข้างหลังครับ แค่นี้นะครับ ถ้าใคร ถ้าสมมติว่าคุณโหลด เอส บี Game Hacker มาครับ มันก็จะขึ้น เอส บี Game Hacker ข้างหลังก็จะเป็น Allow แสดงว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากครับ เออผมลืมบอกไปนะครับขอโทษทีครับ ก่อน ก่อนคุณจะเข้า เอ่อ ก่อนคุณจะก่อนคุณจะเข้าไปรูทเครื่อง ก่อนคุณจะเข้าไป ก่อนคุณจะเข้าไปรูทเครื่องไอโปรแกรมตัวนี้นะครับ พอคุณติดตั้งเสร็จแล้วคุณอย่าเพิ่งเข้าครับ เพราะว่ามันจะรูทไม่ได้ครับคุณต้อง ไปที่การตั้งค่าครับ ตั้งค่าคุณก็เลื่อนไป สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ไอ้ตัวนี้มันก็จะปิดอยู่แบบนี้ครับทีแรกครับ แล้วคุณก็กดเปิดครับ กดตกลงครับ กดคุณกดตกลงคุณก็เข้าไปที่ แล้วคุณก็ไปติ๊กตรงแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี ครับ เข้าไปที่แก้ไขข้อติ๊กถูกตรงแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี พอคุณติ๊กถูกปุ๊บ คุณก็ออกมา แล้วคุณค่อยเข้าโปรแกรมนี้ไป root ตามที่ผมบอก เข้าโปรแกรม King Root ตัวนี้ครับ ไปเข้าไป root ตามที่ผมบอกเริ่มแรกนะครับ ย้ำผมขอย้ำไว้เลยนะครับว่า คุณต้องไปติ๊กตรงแก้ไขข้อบกพร่องของ ยู เอส บี ก่อนครับ ถึงจะเข้า ถึงเข้าตัวนี้ครับ คุณติดตั้งเสร็จคุณอย่าเพิ่งไปเข้าครับ มันจะ root ไม่ได้ครับ เอ่อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดอะไรก็สามารถเม้นได้ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสอนอะไรก็ติดตามกันได้นะครับ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ